I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ อ้าวทองเหลือ สามสิบเจ็ด ทอง <laughs> กะว่ามาเปิดตามล่าตัวแมนยูซะหน่อยนะฮะสวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ต้องออกตัวไว้เลยนะครับว่าข้ามไปวันจันทร์ได้ไหม <laughs> ข้ามไปวันจันทร์ได้ไหมนะครับผมเอ๊ะพี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาให้เราน่าสนใจบ้างนะครับมีอะไรให้ว้าวหรือเปล่านะครับและรวมถึงวันจันทร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูแพ็ควันจันทร์กันด้วยนะครับว่ามีตัวน่าสนใจกันด้วยหรือไม่นะครับผมไปกดไปปุ๊บแคมเปญฮาโลวีนยังอยู่นะครับผมก็ login กันต่อเนื่องนะครับผมใครยังไม่ได้สองร้อยทองสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมสัปดาห์นี้ก็น่าจะได้กันเยอะนะครับเพราะว่ามันก็จะสามารถเคลียร์ภารกิจได้เพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนิดนึงนะฮาโลวีนแคมเปญนะครับตรงนี้นะนี่อันนี้นะฮะก็มีเพิ่มป่ะตรงนี้มันจะไม่มีเพิ่มใช่ป่ะมันจะมีของเดิมแหละแต่ว่าไอตัวอันซ้ายมือเนี่ยอันที่เปิดฟรีเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีขยับขยายเพิ่มไปอีกนะครับผมก็จะมี chance deal ตรงนี้สำหรับคนที่ login อาจจะขาดลามาสายบ้างนะครับผม login ไม่ครบนะครับก็จะมาใช้ตรงนี้ช่วยนะครับผมก็คือตัว chance deal นะหนึ่ง สอง สาม มีสามอันเองเหรอสามอันอ่ะก็จะปลดล็อกอันที่สามนะรวมถึงอันที่ login วันแรกเลยสี่นะฮะก็เราจะได้เปิดฟรีสี่ครั้งมันก็ถือว่าเป็นสี่ภารกิจย่อยนะครับอ่ะคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้ผมบอกไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับวิธีการเก็บสองร้อยทองตรงนี้นะครับเผื่อใครเป็นมือใหม่นะครับยังไม่ทราบตรงนี้นะสองร้อยทองตรงนี้ไปดูคลิปเมื่อวานได้นะครับผมทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับผมโอเคทีนี้ของใหม่ที่เข้ามาวันนี้เนี่ยเราต้องไปดูที่แพ็คก่อนเลยนะครับผมสัญญา contract นะครับผมแพ็คเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละครับผมอาจจะข้ามไปวันจันทร์เนี่ยมันจะใจเย็นใจเย็นมีสองแพ็คครับเป็น Showtime สองแพ็คแต่ว่าเป็นเป็น local ของทางเอ่อบราซิเลียนลีกกับทางเจลีกนะครับผมก็มาอีกรอบนึงนะ Showtime หนึ่งร้อยตัวในตู้นะครับผมดูซิว่ามีตัวนักเตะที่เรารู้จักกันบ้างหรือเปล่าและเป็น booster สีส้มสีทองด้วยนะครับมันจะมีบางนักเตะบางคนที่เราเคยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ย้ายไปเล่นในลีกบราซิลนะครับผมเปโดคนละเปโดนะเอ่อจิ้งจอกในเขตโทษเปโดคนละเปโดนะครับผมแล้วก็อันนี้อะไรอลันแพทริกนะครับผมอันนี้คนนี้ไงกุสโวโกเมสนะครับผมอันนี้คือใครนะฮะเอ่ออาริซอนนะ <laughs> ไม่ใช่อาริซอนเบเกอร์นะคนละคนก็เอ่อไม่รู้จัก <laughs> ไม่ได้เออรู้จักบ้างคุ้นๆบ้างแต่ไม่รู้จักไม่ได้แบบติดตามอะไรมากนะครับผมพอนักเตะที่แบบเรารู้จักหรือว่าไม่ไม่รู้จักอะไรมากเลยนะมันก็ทำให้เราแบบความอยากได้เนี่ยก็ลดน้อยลงไปถึงแม้ว่าเขาจะอาจจะเก่งก็ได้นะอาจจะแบบตันร้อยสี่ร้อยห้าโดยใช้บูสส้มหรือว่าค่าพลังไส้ในโหดอาจจะเป็นไปได้นะเออแต่แบบเวลาเล่นเกมบอลนะเนาะเราไม่รู้จักหรือว่าเราไม่คุ้นเคยเนี่ยมันก็แบบอรรถรสมันก็ไม่มีนะตรงกันข้ามนะถ้านักเตะที่เราคุ้นเคยนะครับผมแต่ค่าพลังอยู่ในช่วงโรยลานะครับผมค่าพลังก็จ่อยหลอยเนี่ยเราก็อยากเล่นเหมือนกันนะถูกป่ะอ่ะอันนั้นลีกบราซิลนะครับพรีเมียร์ลีกเอ้ยไม่ใช่เจลีกครับเจลีกก็มีสี่ตัวเหมือนกันนะครับผมซาอิโตะนะฮะเอ่ออาราอินะครับอะไรวะเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรวะ <laughs> ไทกิอะไรไทกะไทกี้ทากาอิอะไรอะไร <laughs> อาราอิพี่เพ้อไปไหนแล้วพี่รั่วหรือเปล่าเนี่ยนิชิคาวะนี่โอ้โหจะบอกนะว่านักเตะญี่ปุ่นล้วนเลยนั่นไงอิโตะ <laughs> มัตสุดะมัตสุยะอิโตะนะครับผมคือรอบนี้เจลีกเนี่ยมีแต่นักเตะสัญชาติญี่ปุ่นหมดเลยนะครับไม่มีนักเตะต่างชาติเลยนะเนี่ยอย่างแพ็คที่แล้วแพ็ควันจันทร์ เอ เอฟ ซี เนาะ เอ เอฟ ซี ยังมีแบบสุพนัทให้เราได้ได้ได้เปิดกันนะครับยังน่าสนใจเนี่ยขอถามว่ามีคนเปิดป่ะมีมันต้องมีแหละแน่นอนฮะฝั่งญี่ปุ่นคนเปิดเยอะแน่นอนฝั่งบราซิลคนเปิดเยอะแน่นอนแต่ว่าฝั่งไทยมีไหมคนที่เล่นเจลีกคนที่เล่นลีกบราซิลผมว่ามีนะมีนะมีคนทำอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดตามล่าแพ็คนี้กันหรือเปล่านะครับรายงานตัวด้วยนะใครทำเจลีกใครทำลีกบราซิลอยู่นะครับผม อ่ะทีนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับผมเมื่อวานนี้เราเปยไปแล้วเนาะแพ็คการ์ดเขียวการ์ดม่วงสองแพ็คนะครับผมเรามาดูการ์ดม่วงก่อนแล้วกันนะครับผมเมื่อวานนี้เอ่อพี่โคก็ใบ้มาตัวหนึ่งแล้วก็ตรงตัวนะครับผมก็คือคนนี้ครับผมวิคาริโอนะประตูของเอ่อท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมจัดไปเก้าเซฟเอ้ยแปดเซฟนะครับแปดเซฟในแมตช์ที่เสมอกับโมนาโคที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะครับผมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ตัวนี้ก็ไม่มี booster เฉยเลยนะ <laughs> ไม่มี booster แล้วก็เอ่อเอ็มบัปเป้กับเบลลิงแฮมสรุปเป็นไอ้อันนี้อันนี้แพ็ค ยู ซี แอล นะอันนี้แพ็คการ์ดม่วง ยู ซี แอล นะเดี๋ยวมีแพ็คการ์ดเขียวเอลกาซิโก้กับบาซ่านั่นคือการ์ดการ์ดเขียวเนาะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นใครนะครับอ่าผมยังไม่ได้ดูนะบางคนน่าจะเข้าไปดูแล้วนะครับบางคนอาจจะยังไม่ได้เข้าเกมก็ดูไปพร้อมกับผมนะฮะก็จะมีเบลลิงแฮมนะอันนี้คือผลงานที่ทำในบอลถ้วยนะครับหรือว่าบอลยุโรป ยู ซี แอล นะครับผมชุดเบลลิงแฮมนะครับผมฟอเรียนเวสนะครับผมของลิเวอร์พูลนะคือถึงแม้ว่าในลีกเนี่ยจะแพ้แพ้ต่อเนื่องและรวมถึงคาราบาวครับก็แพ้อีกใช่ไหมเอออันนี้ผมไม่ได้ซ้ำเติมนะ <laughs> ซ้ำเติมไม่ได้ล้อผมไม่ได้เป็นสายล้ออยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นผลงานในบอลถ้วย ยู ซี แอล เนี่ยลิเวอร์พูลชนะใช่ป่ะแล้วเพราะฉะนั้นฟอเรียนเวียสเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีในแมตช์นั้นนะครับก็ติดมาเหมือนกันบางคนสงสัยว่าอ้าวลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดีทำไมมีติดการ์ดม่วงนะครับอันนี้ผลงานในบอล ยู ซี แอล แยกกันนะครับผมนูโน่เมนเดสมาอีกแล้วนะครับผมวิกเตอร์โยโคเลสครับนี่ของอาร์เซนอลก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะทั้งในลีกแล้วก็ในยุโรปนะครับผมโยเคเลสครับก็มี ไอ ดี ที่ผมทำ full อาร์เซนอลก็อยากจะเปิดตามล่าเหมือนกันนะฮะเอ่อฟาเมโลเปสครับนี่เฟอร์มินนะฮะแล้วก็อันนี้ตัวเมื่อกี้นี้นะครับผมแล้วก็มีเอเมนชา นี่เอเมนชานะครับผมแล้วก็มีเอ่อโฟฟาน่านะครับผมเอ่อของดอร์ทมุนด์มานะเมื่อกี้นี้นะครับฮาวิบานส์นะครับนี่ฮาวิบานส์นะครับแล้วก็อินเตอร์นะครับผมเอสโปซิโตเอสโปซิโต <laughs> นึกถึงเพลงทุกทีเลยนักเตะคนนี้นะฮะแมนเดนิสแมนโอ้โหชื่อมันแมนมากๆเดนิสแมนก็ประมาณนี้แพ็คม่วงนะครับผมก็ไปดูที่แพ็คเขียวต่อแพ็คเขียวผลงานในลีกนะครับแน่นอนฮะเออเอลกาซิโกเอลกาซิโกเอาสุดท้ายเป็นอีเดมิลิเตาครับทุกคนมาดริดนะเป็นเอมิลิเตานะเอาก็พี่โคก็อาจจะคิดว่าเออเบลลิงแฮมก็มาบ่อยแล้วเอ็มบัปเป้ก็มีบ่อยแล้วนะครับเอามิลิเตามาแล้วกันเออดีฮะ <laughs> สลับสลับกันบ้างนะกองหลังคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยกองหลังกองกลางกองประตูไม่ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้มีการ์ดเขียวเพราะว่าไม่ค่อยขึ้นไปยิงประตูใช่ป่ะเออดีแล้วดีแล้วมีเดเตานะครับมีใครอีกคะฮาคิมี่อ่าฮาคิมี่นี่ยิงประตูเหมือนกันนะแมตช์เอ่อที่ที่ผ่านมาฟานเดเฟนนะครับผมยิงสองลูกนะเป็นเซนเตอร์แต่ยิงขึ้นไปขึ้นไปยิงสองลูกนะครับผมเดี๋ยวดูว่า booster เป็นอะไรนะโอ้โหผมใช้ภาษาไทยเคลียร์ลูกท่ายากเสียบสกัดความได้เปรียบทางอากาศตัวบล็อกตัดบอลประกบตัวขว้างบอลไกลยิงจังหวะแรกก็คือคือ first time shot นะครับผมเนาะสำหรับฟันเดเฟนนะครับแน่นอนนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไบอันแอมบูโมนะครับผมนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับผมแมนยูเหมาสองสัปดาห์ติดเลยนะสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะสัปดาห์นี้ก็เป็นไบอันเอมบูโมนะครับผมก็เป็นการ์ดเขียวครั้งแรกนะในสีเสื้อของแมนยูนะครับและที่สำคัญหนึ่งมี booster ด้วยเออค่าพลังตันเท่าไหร่วะเนี่ยสองนะครับผมก็เป็นกลางรุกด้วยนะครับผมบางคนอาจจะกังวลกังวลเอ๊ะจะมาจะมาเป็นหน้าต่ำหรือเปล่านะครับผมก็เป็นกลางรุกกลางรุกแล้วเป็น hole player ตัววิ่งสอดซะด้วยนะครับผมแล้ว skill ที่ใส่มานะครับผม booster เป็น booster shooting ด้วยนะครับผม skill เนี่ยก็จะเป็น skill อะไรวะมี double touch มีนะฮะปั่นโค้งมียิงระยะไกลมียิงจังหวะแรกมีนะครับหรือว่า first time shot ยิงปั่นก้อยอุ้ย spirit fighting spirit ก็มีนะครับผมเออถือว่า skill สวยเหมือนกันนะในบรรดาการ์ดเขียวนะครับอ่ะเอมโบโมนะครับผมเอบิดิเซเอเซ่ครับผมตัวนี้ก็ทำผลงานได้ดีกับอาร์เซนอลเหมือนกันก็ติดมาเหมือนกันนะครับนี่หนึ่งประตูชัยของอาร์เซนอลสามแต้มที่สำคัญถูกไหมแล้วก็มีใครอีกครับเปาโดดิบาร่าไซรานี่ฮะตัวที่ผมคาดการณ์เมื่อวานนะครับผมไซบารี่นะฮะกดสามประตูสามเมสใน super match ของเอริวิซีลีกดัสนะครับผม พี เอส วี ไฮเซนเอาชนะเอ่อใครวะ <laughs> ใครวะเฟยนูดไปเออสามศูนย์เอ้ยสามสองนะครับผมตัวนี้กดแฮตทริกนะครับอ่ะผมพี่จะเท้าความทำไมนี่แมตตี้แคสนะครับยิงได้หนึ่งประตูใส่แมนซิตี้นะครับผมถ้าถ้าเราดูบอลแล้วเราก็มาเล่นเกมมันจะอินไงทุกคนมันจะอินกันนะครับผมนี่นี่วัตถุประสงค์นะครับผมแล้วก็มีใครอีกครับทาริสกานะครับทาริสกาตอนนี้อยู่ไหนอยู่ตุรกีปะไม่อยู่ตุรกีนะอ่ะโอเคครับประมาณนี้แพ็คเขียวแพ็คม่วงจริงๆผมตั้งใจที่จะมาเปิดแพ็คเขียวใส่ ไอ ดี แมนยูนะแต่ทองไม่มีแล้วไม่ได้เก็บอีเวนต์นะครับยังไม่ได้เติมเพิ่มนะครับผมก็เดี๋ยวขอดูสำรวจดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแพ็ควันจันทร์แล้วก็เดี๋ยวเปิดการ์ดเขียวเมื่อกี้ ไอ ดี แมนยูอีก ไอ ดี นึงนะครับเพื่อตามล่าเอ็มบูโมนะฮะดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมขอสำรวจดูนิดนึงนะอันนี้แพ็คเก่าแพ็คใหม่นี่จำไม่ค่อยได้เลยเนี่ยมันเป็นแบบเราเราไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะครับ <laughs> ความสนใจมันไม่ได้เยอะนะมันมีข่าวลือว่าเออมีคนแชร์มาว่าอะไรเดี๋ยวจะมี daily game อ้าวปิดอะไรอีกอะเกมปิด <laughs> เอ้ามันก็เข้าได้แล้วเมื่อกี้เกมปิดอะไรวะงงหรือว่าเน็ตผมหลุดก็ไม่ไม่น่าจะใช่นะอ่ะผมเข้าก็ผมก็เลยเข้ามาอีก ไอ ดี หนึ่งเลยนะ ไอ ดี อ่าแมนยูอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้ยังสำรวจไม่หมดนะตกใจนึกว่าเกมมีบั๊กมีปัญหาอะไรจะปิดเพิ่มนะฮะอ่าอันนี้แพ็คหมดแล้วนะครับมันมีข่าวว่ามีคนแชร์มาว่าเดี๋ยวจะมีตัวมาเพิ่มใน Daily Game นะครับผมบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวมันเพิ่มอ่ะมันคงเพิ่มแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเปกติถ้าถ้าจะเพิ่มอ่ะพี่โคจะบอกล่วงหน้านะที่ผ่านมานะอาจจะมีการบอกล่วงหน้าว่า Daily Game รอบนี้จะมีการเพิ่มนักเตะเข้าไปอะไรเงี้ยที่ผ่านมามันจะมีบอกนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเงียบนะครับถ้าถ้าไม่ได้บอกนะครับผมก็ยังไม่มีทางการนะครับยังไม่มีข้อมูลทางการที่จะเพิ่มตัวนู้นตัวนี้มานะครับตอนนี้เป็นห้าตัวอยู่นะครับนะโอเคบางคนสับสนก็เลยต้องต้องเคลียร์ก่อนนะครับเนาะมีการแชร์กันมาเพิ่มมีเพิ่มมาห้าตัวมีอะไรมีเพิ่มแหละแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะประกาศตอนไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าปีที่เป็นผ่านมาก็มีเพิ่มเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแลบมันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเอ่อถ้าเป็นแพ็คก็มีประมาณนี้ถ้าเป็น Special Player List นะครับผมแต่ถ้าเป็นแพ็คแบบใช้ทองซื้อนะครับก็ไม่มีเพิ่มนะครับผมมีของเดิมนะครับผมหรือถ้าเป็น shop นะครับอ่ามีขายเสื้อนะครับนี่มีขายเสื้อนะครับผม collab kit บูแลกนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็พวกตกแต่งสนามนะครับใครอยากมาได้ใครอยากได้ก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับเยอะมากเลยนะครับนี่หนึ่งร้อยทองหนึ่งร้อยทองดีกว่าไปเปิดเกลือนะ <laughs> ผมรำคาญไอ้นี่มากเลยผมบอกเลยนะแสบตามาก <laughs> แสบตามากไอ้เนี่ยเวลาเริ่มเขี่ยบอลนะเหมือนเป็นการตัดกำลังนะตัดกำลังเลยเอฟเฟกต์เขี่ยบอลเนี่ยนะโอ้โหแสบตาจริงนะบอกเลยแล้วก็ตอนทำประตูด้วยโอ้แสบตาแสบตาจริง <laughs> เหมือนตัดกำลังแบบคนอายุเยอะ <laughs> โอเคแล้วมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับใน shop เนี่ยขอดูใน shop นิดนึงนะครับผม eFootball Point รู้สึกว่า ตัวที่มาให้แลกเนี่ยตัวเนี้ยมาให้แลกประมาณช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วเนาะมาใส่มาวันจันทร์แบบเงียบๆนะครับผมเอ่อแล้วก็มีเซตอะไรเพิ่มมาไม่มี item ไม่มีเพิ่มนะครับอืมไม่มีอะไรแล้วตรงนี้นะครับ จี พี จี พี ก็ยังเป็นอวตารไอคอนของ Federico Valverde คือแพ็คของวันจันทร์นะครับคือคือต้องบอกว่าบางทีอ่ะมันมีแพ็ค Epic มาใหม่วันพฤหัสบดีใช่ปะตัวอวตารตรงเนี้ยพี่โคก็จะเอาอวตารรูปประจำตัวของนักเตะตำนานนั้นๆเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากรอบนี้เนี่ยเหมือน Epic จะขยับไปวันจันทร์นะครับอวตารตรงนี้ก็ยังไม่มีเพิ่มเติมนะครับผมอ่ะโอเคฮะก่อนที่จะไปเปิดตามล่าตัวแมนยูนะครับเอ็มเบลโมนะครับผมนี่อันนี้เป็น ไอ ดี แมนยูที่ทำไว้นะครับก็มีการ์ดเก่าที่เป็นเบนฟอร์ดนะฮะที่เป็นตัวเก่าอยู่นะครับก็เดี๋ยวเปิดตามล่าการ์ดเขียวดูนะฮะว่าจะได้หรือเปล่านะครับก่อนที่จะมาเปิดตามล่าเนี่ยขออนุญาตพาทุกคนไปดูแพ็ควันจันทร์กันดีกว่าเนาะเออไปดูกันครับ อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะครับว่าข้ามไปวันจันทร์ได้เลยหรือเปล่าฮะเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะครับผมก็ตามที่คาดการณ์ตามตามที่เปยตามที่เราดูจากรูปเปยนะครับคำใบ้มานะครับไม่มีผิดโผนะครับและที่สำคัญเป็นร่างเป็นร่างแมนยูซะด้วยนะครับผมนี่ผู้รักษาประตูตำนานแมนยูเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะครับต่อจากปีเตอร์ชไมเคิลนะครับก็เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาหรือว่านาซานั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับในวัยสามสิบเจ็ดปีสามสิบเจ็ดปีนี่คือช่วงท้ายๆเลยนะช่วงท้ายน่าจะฤดูกาลสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดป่ะที่ได้พรีเมียร์ลีกปีสุดท้ายเดี๋ยวยังไงตอนรีวิวที่มาที่ไปก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะแต่ค่าพลังเวลตันอะไรยังไงณวันนี้เนี่ยตัวลุงหับเนี่ยยังไม่ทราบนะครับผมว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตลองแบบเกินๆถ้าใส่สามสิบห้านะเกินๆนะสามสิบห้า booster booster ณวันนี้เนี่ยยังไม่รู้นะครับโอ้หนึ่งร้อยแปดเลยเหรอ <laughs> อันนี้ผมใส่แบบเลเวลเล่นๆนะ สามสิบห้า แล้วก็ booster เล่นๆตามนี้นะครับผม อุ้ยค่าพลัง parrying เนี่ยค่าพลังการปัดบอลเด่นที่สุดนะครับสูงที่สุดนะครับผมเออจัมแปดสิบห้ากับส่วนสูงเกือบสองเมตรก็ถือว่าสูงแล้วนะอืม reach ก็เก้าสิบเก้าเอาไว้เดสเก้าสิบแปดนะครับเออเดี๋ยวประตูต้องดูว่าจะยังไงนะครับส่วน skill พิเศษจะมีหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องของเลเวลนะครับเรื่องของค่าพลังเวลตันเรื่องของ booster และเรื่องของ skill พิเศษจะเป็นอะไรนะวันนี้ยังไม่ทราบนะครับก็น่าจะทราบประมาณช่วงค่ำๆหรือไม่ก็พรุ่งนี้เย็นๆเนาะน่าจะทราบนะครับเดี๋ยวลุงหักก็คงเอามาใส่มาแกะได้นะครับต้องใช้เวลาให้แกแกะนิดนึงนะฮะเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับตัวแรกนะครับอ้าวแล้วตัวต่อไปฮะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อเช้าเลยนะครับว่าถ้าเกิดฟานเดอร์ซามาวันจันทร์ต้องดูว่าอีกสองคนจะเป็นใครนะครับสรุปมันจะเป็นแพ็ค European Club Selection Guardian นะฮะก็คือนักเตะสโมสรยุโรปที่เป็นตัวรับนะครับผมตัวรับก็คือกองกลางนะครับกองกลางตัวรับแล้วก็กองหลังแล้วก็รวมถึงประตูนะครับตำนานใหม่นะครับผมเหมือนกันเลยรอบนี้มาเป็นตำนานใหม่สองตัวในแพ็คเลยนะฮะคริสเตียนปานุชีนะครับเข้า database มาสักพักแล้วนะครับมีโมเดลเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมมาจริงๆเว้ยมาจริงๆวันนี้เออวันจันทร์นะครับผมเป็นร่างของ เอ ซี มิลานนะครับผม booster ยังไม่ทราบนะฮะเลเวลยังไม่ทราบผมลองใส่เล่นๆสามสิบห้าเหมือนเดิมนะป้าบเข้าไปหนึ่งร้อยสี่ผมว่าผมว่าอาจจะเป็นตัวที่เป็นตัว bug อีกตัวหนึ่งไหมได้ไหม bug หมายถึงว่าเอาเป็นตำแหน่งแบ็คแต่ว่าไปอัพเป็นเซนเตอร์อ่ะเออเหมือนกับตุลามเหมือนกับแบ็กโกมี่อะไรพวกนี้นะครับผมไม่รู้ดิเออแต่ค่าพลังถ้าอัพเป็นสายแบ็คเนี่ยถ้าถ้าเลเวลแค่นี้นะ booster นี้เนี่ยดูทรงว่าเออเขาเป็น offensive wing back นะครับก็เป็นแบ็คสายเกมบุกนะครับค่าพลังเกมรุกเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มนะครับมันจะไม่เหมือนกับพวกแบ็คสายเกมรับอะถ้าเป็นแบ็คสายเกมรับอะค่าพลังเกมรับมันจะเยอะแล้วเราก็มักจะอัพมาเป็นเล่นเป็นสายเซนเตอร์เป็นเป็นพวกกองหลังตัว bug ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าปานุชีเนี่ยจะเป็นตัวรุกมากกว่านะฮะตัวรุกก็จะเด่นเรื่องของ speed เรื่องของเตะแรงเรื่องของความอึดนะฮะเรื่องของ passing passing อันนี้ไม่ได้เพิ่มแต่เกมรับก็สวยนะเนี่ยแต่อันนี้คือแบบใส่แบบ booster ไม่ใช่ตามนี้นะอันนี้ผมลองใส่เล่นๆดูนะครับถ้าสมมติอัพเป็นสายเซนเตอร์อะอัพเป็นสายเซนเตอร์ก็ได้ประมาณนี้ถ้าถ้ากรณีเวลเท่านี้นะทุกคนนะแต่ยังไงก็ตามต้องดูของจริงอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะยังไงแต่ว่ามันเป็นตัวที่สองในแพ็คนะคือเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนในแพ็คมันมีสามตัวใช่ปะตัวแรกเนี่ยน่าจะเป็นเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซานะครับผมที่เป็นพระเอกของแพ็คพระเอกของแพ็คคือจะเป็นตัวที่มีสเกลค่าพลังสูงที่สุดนะครับผมรองลงมาก็เป็นตัวที่สองก็คือปานุชีเพราะฉะนั้นค่าพลังมันก็จะไม่ได้แบบโดดอยู่แล้วเนาะไม่ได้โดดแบบขึ้นไปหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดน่าจะไม่ถึงเต็มที่ก็น่าจะหนึ่งร้อยหกนะครับหรือหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้านะครับผมอ่ะอันนี้คืออีกหนึ่งตัวนะครับผมคริสเตียนปานุชีนะครับก็จะมีแบ็คตำนานเพิ่มขึ้นในเกมนะครับส่วนอีกคนนะครับผมก็อยู่ใน database สักพักหนึ่งเหมือนกันนะฮะแกเรตเบลนะครับเข้ามาใน patch น่าจะประมาณ patch ที่แล้วเนาะประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับแกเรตเบลร่างของท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็แน่นอนครับตอนอยู่สเปอร์เล่นเป็นแบ็คนะครับผมแบ็คซ้ายครับแบ็คซ้าย สายบุกนะครับเป็นแบ็กสายบุกอืมเสียดายที่ยังไม่ทราบว่าเอ้ย skill พิเศษเอ้ย skill พิเศษใส่มาแล้วเว้ยใช่หรือเปล่าตรงหรือเปล่านะครับถ้าตรงก็จะเป็น Acceleration Burst นะครับแล้วก็มี Edge Crossing กับ Acceleration Burst เฮ้ยสอง skill พิเศษเลยเหรอ Edge Crossing กับ Acceleration Burst นะครับแต่เลเวลยังไม่มานะเลเวลยังไม่มานะครับผมใส่สามสิบห้าดิปั๊บเข้าไปใส่เล่นๆไปประมาณหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้านะครับแกเรตเบลเลี้ยงบอลคลองบอลโอเคนะเนี่ยอืมแต่ดูดูทรงเหมือนมันจะเป็นตัวที่สามของแพ็คนะครับผมแต่อาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจของแพ็คพอๆหรือเปล่าคือลองคิดดูว่าแพ็คนี้เนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวที่ผมพูดผิดหรือเปล่าครับที่อยากจะข้ามเวลาไปเหลือเกินนะครับสามตัวนี้นะเอออยากจะข้ามเวลาไปวันจันทร์ซะเหลือเกินครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาคริสเตียนปานุชีแล้วก็แกเรตเบลนะครับส่วนตัวการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในนี้นะครับขายวอลเกอร์ปีเตอร์มิเลนโควิชอ๋อไม่ค่อยไม่ค่อย peak เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เอาไปย่อยกันเนาะ เฮ้ยแล้วมีแพ็ค Club Selection ของสเปอร์ด้วยทุกคนเอ๋ยวันจันทร์นะมี Club Selection ของสเปอร์ด้วยนะครับเนี่ยช่วงนี้สเปอร์ hot เนาะ <laughs> ประตูก็อยู่ในแพ็ค trending ตอนนี้นะครับวิคาริโอนะครับผมแล้วก็มีการ์ด Showtime อะไรมาแล้วก็ฟันเดอร์เฟนก็โหดเหมือนกันนะอืมแล้วก็มีนี่วิคาริโออีกตัวหนึ่งนะอันนี้เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับเดนโซชาบิซิมอนนี่เออใครเป็นสายไก่นะฮะสายไก่เดยทอง <laughs> ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมก็น่าจัดนะครับอ่ะอันนั้นคือแพ็ควันจันทร์นะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมาแพ็ควันนี้ก่อนนะครับผมใครอยากจะข้ามไปวันจันทร์ก็เนาะก็ต้องอยู่กับปัจจุบันไปก่อนแล้วกันนะครับผมแน่นอนฮะเดี๋ยวผมจะลองตามล่าไบอันเอเบโมหน่อยนะครับผมแพ็คเขียวเมื่อกี้นะครับดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับยังไม่ได้เก็บอีเวนต์นะเก็บอีเวนต์ก็จะไปเปิดฟรีได้เพิ่มอีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนใช้ทองเปิดดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมไปจุ่มแรกครับไบอันเอเบโมมาตั้งแต่ทีแรกเลยอะเปล่า เฮ้ยเก้าสิบหก เอิบแบ็คขวาปารีสฮาคิมี เฮ้ย ชวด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 ทำไมเปิดตัวแมนยูไม่ค่อยได้หรือว่าพวกการ์ดเขียวการ์ดม่วงเนี่ยนะต้องเป็น เก้าสิบหก เอ เอ็ม เอฟ นะครับ เก้าสิบหก เอ เอ็ม เอฟ นะครับไบอันแอมเบโมมา เก้าสิบหก เก้าสิบห้า ไม่ใช่ละ ซี บี ฟานเดอร์เฟน เอาเอา มันมี ไอ ดี ที่ผมทำ full สเปอร์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวว่าจะวันจันทร์เปิดตามล่าสเปอร์แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นอีเวนต์เดี๋ยวก็จะใช้ทองเปิดเพิ่มตามล่าฟอนเดอร์เฟนด้วยนะครับผมก็เล่นอยู่กับแพ็ค trending ไปก่อนนะสุดสุดสัปดาห์นี้นะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะ epic ยังไม่มาแล้วก็เล่นกับพวกการ์ด trending ไปก่อนนะครับเล่นสาย full team เก็บ full team ไปก่อนแล้วกันนะอ่ะหนึ่งร้อยสุดท้ายครับจะได้หรือเปล่าครับเอ็มเบียโมมาเก้าสิบหก เอ็ม เอฟ โอ้โหมีผมว่ะมีผมไม่ใช่แล้วเก้าสิบสี่ด้วย ทำไมเปิดไม่ได้วะ ตอนแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เปิดไม่ได้ โอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอ่อไอดีแมนยูมีอีกหลายดีเดี๋ยวมันต้องได้สักอันวะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับทุกคนเนาะอยู่กับปัจจุบันไปก่อนนะครับเดี๋ยววันจันทร์ค่อยว่ากันนะครับผมใครมีทองก็เก็บไว้นะฮะเดี๋ยวอาจจะมีตัวดีๆเข้ามาเรื่อยๆหรือเปล่านะครับผมอ่ะประมาณนี้ฮะใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเล่นอีเวนต์เปิดได้หนึ่งครั้งนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ
Make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do.